ที่วันนี้นะคะมี TESLA Model สาม สองคันนี้นะคะ มาติดตั้งฟิล์มกันรอยนะคะ รถคันนี้ไปเฉี่ยวชนมานะคะ เนี่ยไม่มีรอยอะไรเลยนะคะ ทีนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าการ wrap กันรอยมันดียังไง สวัสดีค่ะวิวีมิลาชนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในห้อง wraproom นะคะ ที่วันนี้นะคะมี TESLA Model สาม สองคันนี้นะคะ มาติดตั้งฟิล์มกันรอยนะคะ เป็นฟิล์มกันรอยแบบ พี พี ยู ที่เป็นแบบใสด้านนะคะ เดิมๆเนี่ยรถสองคันนี้นะคะ เป็นสีดำเงาและสีแดงเงา ลูกค้าต้องการให้รถแบบดูแล้วมีลักษณะด้าน เพิ่มกิมมิคให้กับรถนะคะ ที่สำคัญก็คือป้องกันรอยขนแมวหรือเขียดขนแมวหรือเขียด เขียด <laughs> ที่สำคัญก็คือป้องกันรอยขีดข่วนนะคะ แล้วก็สำหรับ wrap กันรอยตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกยี่ห้อบางคุ้งนะคะ เป็นแบบ ห้า ปีนะคะ คือมี warranty ห้า ปีใช้งานได้ยาวนะถึง ห้า ปี แต่ถ้าลูกค้าแบบ ดูแลรถดีๆ ไม่จอดตากแดดนะคะ ระยะเวลาการใช้งานก็จะยืดขึ้นไปอีกนะคะสำหรับฟิล์มตัวนี้นะคะ มาดูใกล้ๆได้เลย ตัวนี้นะเราตัดเครื่องนะคะ การตัดฟิล์มเนี่ยเราไม่ได้กรีดลงไปบนรถนะคะ จะไม่ทำให้รถเป็นรอย แล้วก็เรามีเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ในการที่จะตัดออกมาให้ได้เป็นบล็อกแบบโมเดล สาม ของ TESLA สอง คันนี้เลยนะคะ เพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าติดชุดแต่ง ชุดแต่งตัวนี้ก็ wrap ใสด้วยเช่นเดียวกันสำหรับสเปคเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้นะ เวลามีน้ำหยดลงไปเนี่ยเขามีการเคลือบสาร coating นะคะ ที่ทำให้แบบน้ำหยดลงไปแล้วมันเหมือนเหมือนรถคุณไปเคลือบแก้วมา หยดลงไปแล้วมันก็จะเป็นรอยน้ำหยดไม่ไม่ไม่ติดอยู่บนรอยผิวรถนะคะ แล้วก็สามารถป้องกันรอยขีดข่วนหรือว่ารถที่ไปชนหรือเฉี่ยวมาเนี่ยฟิล์มตัวนี้มีความหนามากพอสมควรนะคะ ที่ถ้าคุณไม่ได้ชนแรงๆขนาดแบบมันบุบลงไป ถ้าชนแค่ขีดข่วนเนี่ยมาลอก wrap ออกแล้ว wrap ใหม่ รถคุณก็จะยังอยู่ในสภาพเดิม ขออนุญาตพามาดูตรงนี้ รถคันนี้จริงๆเนี่ยติดไปแล้วแล้วก็ขอมาติดเพิ่มด้วย ไม่ใช่ติดเพิ่มมาแก้งาน แล้วคุณดูหลังการติดตั้งแล้วเห็นปะ กันชนไม่มีรอยเลยอะรถคันนี้ไปเฉี่ยวชนมานะคะ เนี่ยไม่มีรอยอะไรเลยนะคะ ทีนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าการ wrap กันรอยมันดียังไง ถ้าใครสนใจนะคะที่จะนำรถมา wrap กันรอยนะคะ ทั้งแบบใสแบบด้านนะคะ แบบ พี พี ยู หรือแม้กระทั่ง wrap เปลี่ยนสีรถยนต์นะคะ ที่นี่ Wrap Room เราให้บริการครบทั้งหมดเลยนะคะ ยังไงถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อ add ไลน์เข้ามาที่ Wrap Room ได้เลยที่นี่นะคะ วันนี้วิวีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ